SuperChart อันดับที่ 2 อ้ายเก่งกะด้อไผ่พงศธร
อ้ายบ่ได้เป็นหยังอ้ายเก่งกะดอยังหายใจต่อบ่ตายดอกซ้ำนี้
มาแรงไม่เบาสมกับที่เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากหนุ่มตามฝันจากบ้านไกลไผ่พงศธรกับเพลงที่มีชื่อว่าอ้ายเก่งกะด้อ on chart ที่ 10 อันดับเพลงดัง 90 ลูกทุ่งรักไทยมา 4 สัปดาห์ติด และสัปดาห์นี้ไต่อันดับขึ้นมาอยู่ที่อันดับที่ 2 แล้วค่ะ
สวัสดีครับผมไผ่พงศธรครับวันนี้ไผ่ก็ต้องขอบคุณไปยังแฟนๆนะครับชาว 90 ลูกทุ่งรักไทยทุกคนนะครับที่ขอเพลงอ้ายเก่งกะด้อเข้ามานะครับแล้วก็ขอบคุณไปยังพี่ๆดีเจทีมงานที่อยู่เบื้องหลังทุกคนนะครับหวังว่าบทเพลงอ้ายเก่งกะด้อนะครับจะทำให้ทุกคนมีความสุขนะครับยิ้มได้นะครับขอบคุณจากใจจริงๆนะครับขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงอ้ายเก่งกะด้อแล้วก็ศิลปินที่คุณชื่นชอบนะครับทุกคนนะครับขอบคุณมากๆครับ
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ FM 90 ลูกทุ่งรักไทย